สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับแคมเปญ Big Surprise แจกใหญ่ลุ้นทองแสนปี 6 ค่ะ ของรางวัลนะคะเป็นทองคำมูลค่า 100,000 บาทจำนวน 5 รางวัลด้วยกันค่ะ และตลอดโครงการนะคะ มูลค่ารวมของรางวัลกว่า 590,000 บาทค่ะ กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดผู้สนับสนุนอย่าง Hexcube และ Truemove S ค่ะ วันนี้นะคะเราได้ทำการรวบรวมหมายเลขผู้โชคดีมาอยู่กับเราแล้วนะคะลำดับแรกค่ะ ขอเรียนเชิญประธานในการจับหมายเลขผู้โชคดีค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจาก Hexcube นะคะ และเรามาจับหมายเลขผู้โชคดีกันค่ะ หมายเลขแรกนะคะ 095 224 10 หมายเลขที่ 2 นะคะ 088 687 06 090 885 45 096 143 61 064 212 84 และหลังจากนี้นะคะเราก็จะทำการตรวจสอบหมายเลขผู้โชคดีและติดต่อกลับไปยังคุณนะคะ เตรียมรอรับสายได้เลยค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการแจกรางวัล Big Surprise แจกใหญ่ลุ้นทองแสนปี 6 กับ True Move H นะคะ วันนี้เราก็ได้อยู่กับผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของรางวัลเป็นทองคำมูลค่า 100,000 บาทจำนวน 5 รางวัลค่ะ ผู้สนับสนุน True Move H และ HQ ค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญประธานในการแจกรางวัลนะคะ Associate Director Mobile Content Business Partnership บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนขอเรียนเชิญค่ะ
ตอนแรกรู้สึกตกใจครับ ไม่นึกว่าจะได้จริง
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเยอะ
ให้ลูกโทรไปถาม call center ว่ามีจริงไหม เขาก็บอกว่าจริง กดดอกจัน168สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ
ทรูมูฟเอช จัดหนักแจกจริง